หัวครับหัวอยู่ตรงไหนจับหู จับไหล่จับไหล่จับหู จับหัว จับใจ ใจอยู่ตรงไหนครับใจอยู่ตรงไหน จับใจให้ทำอย่างนี้นะครับ มือทำนี้จับใจ เอาไปให้แฟน จับใจเอาไปให้แฟนเอาจับหัว จับหู จับไหล่จับใจ เอาไปให้แฟน จับขา จับแขน จับแขนสองโอเคจับเข่า จับเข่าหมุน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 เข่าต่อไปตบมือตามเพลงเอานะครับเอาจับหัวจับหูจับไหล่ จับไหล่จับหูจับหัว จับเอวแล้วก็ส่ายตัว จับเอวแล้วก็ส่ายตัว จับไหล่จับหัวจับหูจับไหล่จับไหล่จับหัวจับหูจับไหล่ จับแขนจับขาจับเข่า จับเข่าจับขาจับแขน จับใจเอาไปให้แฟน จับใจเอาไปให้แฟน จับขาจับแขนจับเข่าหมุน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 เข่าใครทำดีครับใครทำดี
อบตทำดี
เพื่อผ่อนคลายนิดนึงจะได้กินข้าวอร่อยอร่อยใครยืนไม่ไหวไม่ต้องยืนไม่เป็นไรใครยืนไม่ไหวไม่ต้องยืน ดูซิว่าใครยืนไหวสักกี่คนนะครับอ้าวจับหัว ช่วยดูนะครับช่วยดูทำด้วยนะครับทำด้วยครับจับหัว จับหู จับไหล่ จับไหล่จับหูจับหัว จับเอวแล้วก็ส่ายตัว จับเอวแล้วก็ส่ายตัว จับไหล่จับหัว จับหูจับไหล่ จับแขนจับขาจับเข่า จับเข่าจับขาจับแขน จับใจเอาไปให้แฟน จับใจเอาไปให้แฟน จับขาจับแขนจับขาจับเข่าหมุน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 เพลงนี้จะเป็นเพลงประกอบทุกครั้งที่เรามาโรงเรียนกันนะครับ ว่าเรายังมีปฏิกิริยามีร่างกายที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วยังทำได้ไหม ได้ไหมครับทำไมถึงทำไม่ได้ครับ ประสาทได้สั่งงานวันนี้มีตังค์มากี่บาทครับ <laughs> เอานั่งลงครับนั่งลง